เทน
ชม
ชมเทนกับนัตตี้ไม่ได้มีอะไรกันนะ
นายต้องรับผิดชอบนัตตี้เขานะ
ชมไม่เชื่อใจเทนเหรอ
เทน นัตตี้เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของชมเลยนะ
ชมอย่าไปอยู่กับดีมเลยนะชมกลับมาอยู่กับเทนได้ไหม
ค่อยๆ
โอ้
ค่อยๆสิ
ยเหนื่อยอะ
ชม วันนี้อะฉันขอดูแลเทนเขาเองได้ไหม
ไม่ดีมั้งแล้วอีกอย่าง
ทำไมถึงไม่ดีอ่ะ ยังไงแกก็ไม่ได้ชอบเทนเขาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ อีกอย่างอ่ะเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
มึงนี่แหละเอาเงินไปใช่ไหม เงินอยู่ไหน ไปไว้ไหน เอาคืนมานะ
ไม่ อย่านะ
อยู่ไหน
นี่อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นคนเอาเงินของแกไปนั่นแหละ อ่ะ เอาคืนไปแล้วที่หลังอย่ามารังแกชมพู่อีก เข้าใจไหม
ไม่แปลกใจที่เป็นเพื่อนกันเลวเหมือนกันมีขี้ขโมย
นัตตี้ ทำไมเธอถึงยอมรับแทนฉันอ่ะ
เขาแค่อยากได้เงินคืนอ่ะ คืนไปแล้วก็จบ อีกอย่างเนี่ย ฉันรู้ว่าแกไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
แต่ถ้าเธอทำแบบนี้เธอจะอยู่ยากนะแล้วคนอื่นก็มองเธอไม่ดีด้วยอ่ะ
ก็ช่างคนอื่นเขาสิ ยังไงเนี่ยเราสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ แต่ถ้าแกรู้สึกผิดเนี่ย เอาเป็นว่าวันเนี้ยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวต้มยำคืนฉันกันละกัน
เอาร้านไหนอ่ะ
ร้านเดิมเลยจ้า
ได้
ชมพู่ ถ้าแกเลิกกับดีมไปแล้วอะ แกจะไม่กลับมาหาเทนแล้วใช่ไหม
อืม ดีมเขาไม่มีวันเลิกกับฉันแน่นอน
ชมเมื่อคืนเทนเห็นนะว่าชมเป็นคนส่งเทนกลับห้องอ่ะแล้วไม่ตื่นมากลายเป็นนัตตี้อ่ะ
เทนจำผิดแล้วเมื่อคืนนัตตี้เป็นคนไปส่งเทน
แต่เมื่อคืนเทนกับนัตตี้ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะถึงมีนัตตี้ก็ทำแค่ฝ่ายเดียวอ่ะ
เฮ้ยเทนเป็นผู้ชายนะไปพูดกับนัตตี้แบบนี้ได้ไงอ่ะ
ชมพู่
เทน เทนเพิ่งฟื้นอ่ะ กินอะไรสักหน่อยไหม วันนี้มีแต่ของชอบเทนทั้งนั้นเลย
ฉันได้ยินหมอบอกว่า เธอเป็นคนช่วยฉันเหรอ แต่ว่านัตตี้ฉันทำได้แค่ขอบคุณนะ แต่ถ้าฉันชอบเธอนะ เป็นไปไม่ได้
อืม ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอชอบชมพู่ วันนั้นน่ะนะที่บ้านชมอ่ะ นายเรียกชื่อเธอตั้ง87ครั้งอ่ะ
ขอโทษนะ
อืม คือ เทน ชมพู่อ่ะเขาไม่เคยชอบนายเลยนะ ฉันต่างหากที่ชอบนายจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเทน มึงถึงขั้นขับวินส่งชมพู่เรียนเลยเหรอวะ ทำดีขนาดนี้เนี่ยผมสักเส้นยังไม่ได้จับเลยนะเว้ย
กูไม่ได้หวังแบบนั้นซะหน่อย
เทน มานี่หน่อยดิ
ชม มีอะไร
ไปเจอยายหน่อย
ยาอะไร
ยาคุม
นี่พวกแก
ชมพู่ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
มันรับผิดชอบชมพู่ แล้วใครรับผิดชอบใจมึงวะ
ผ่านการทดสอบ นายเป็นคนดี ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเรียนต่อป.โท และถ้าฉันเรียนจบ เรามาแต่งงานกันนะ
นี่เธอไม่ได้เมาเหรอ งั้นก็รีบนอนนะ เดี๋ยวฉันมานอนโซฟาเอง
เทน ก่อนแต่งงานนะ นายจะไม่ทำอะไรฉันใช่ไหม
อืม ฉันสัญญา
เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษนะ สงสัยประจำเดือนฉันมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซักให้
เฮ้ยเพื่อน นี่มันกางเกงในผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ
ก็พอดีว่าชมก็เป็นประจำเดือนอยู่ แล้วเขากำลังเตรียมตัวสอบป.โทอยู่ด้วย กูเลยช่วยซักให้
อยู่กันยังกับผัวเมียเลยนะมึงแต่กูไม่เข้าใจว่ะทำไมมึงถึงไม่
เฮ้ย กูรู้นะว่ากูทำอะไรอยู่
ขวดนำโชค อย่าหาว่ากูแช่งเลยนะเว้ยต้องไม่รีบเนี่ยระวังเขาจะ
เป็นไปไม่ได้หรอก รอชมเรียนจบป.โทก่อน แล้วกูกับเขาก็จะแต่งงาน
เทน ฉันสอบติดแล้วนะ
จริงเหรอชม พอดีเลยแบบเทนหาหอไว้แล้วเวลาชมไปทำงานที่นู่นเทนจะได้
แล้วชมก็ท้องด้วยอะ ก็เทนนั่นแหละที่ทำให้มันเป็นแบบนี้อะ มันทิ้งชมไปแล้วด้วยอะ
เทนขอโทษอะเทนควรจะบอกชมตั้งแต่แรกว่ามันเป็นคนไม่ดีอะ เทนควรจะดูแลชมให้ดีกว่านี้
เทนผิดที่เทนไม่ไปซื้อยาคุมให้ชมไง เทน ตอนนี้ชมไม่มีใครแล้วนะ ชมรู้แล้วว่าชมขาดเทนไม่ได้อะ
ฉันเองก็ขาดเธอไม่ได้เหมือนกัน
เทน เดี๋ยวชมจะไปเอาเด็กออกแล้วเราไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างจังหวัดด้วยกันนะ
โอเค
อ่ะนี่ ถ้าไม่พอก็บอกแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะเว้ย กูแค่อยากให้ชมเขาได้ฝากครรภ์ในโรงพยาบาลที่ดีๆ กูก็เลย ชม
ฉันสงสัยมานานแล้ว พวกเธอสองคนคบกันเหรอ
เปล่านะ
แล้วนอนด้วยกันหรือยัง
เราสองคนไม่เคยแตะต้องตัวกันเลย แม้แต่นิดเดียว
ดรีมคือเราสองคนอ่ะไม่เคย
เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน
เทน ดรีมเขามาขอโทษชมแล้วแหละเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเอง ยังไงที่ผ่านมาชมขอบคุณเทนมากนะ
ชมชอบเขาเหรอ
ชอบดิ
ถ้างั้นก็ยินดีด้วยนะ ความฝันเธอเป็นจริงแล้ว
ฉันเคยเจอในเน็ตนะถ้าเราเขียนข้อความใส่ลงไปแบบเนี้ยความฝันก็จะเป็นจริงนั่นแหละ ไปแล้วนะ ความฝันที่หนึ่งสอบติดป.โท ความฝันที่สองคบกับคนที่ชอบ และความฝันที่สามหวังว่าความฝันจะเป็นจริง
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกายอยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายเพราะใจ
เอ้านัตตี้
เอ้าชมพู่ไม่เจอกันนานเลยอะ
มาทานข้าวเหรอ
พอดีวันนี้ฉันมาฉลองวันเกิดอะ
มันคืออะไรอ่ะ
เทนไง
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยร้องเพลงให้ดังแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยนะ
อืมขอบใจแกมากเลยนะยังไงเดี๋ยวฉันกับเพื่อนเนี่ยขอเข้าไปข้างในก่อนแล้วกัน
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อ๋อถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มร้องเพลงกันได้เลยค่ะ
อยากจะบอกเขา อยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน
Happy birthday to you.
เธอสองคนรักกันดีใจฉัน
Happy birthday to you.
ทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกา
Happy birthday, happy birthday.
ย อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ
สลายพร้อมใจฉันอยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายพร้อมใจฉันเอง ปล่อยให้แตกสลายพร้อมใจฉันเอง